สวัสดีทุกคนครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าจังหวัดระยองมีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่เก่งมากๆ นั่นก็คือหลวงพ่อสาครคนครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกรับ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมเลยทีเดียว วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพระกิตติศักดิ์ครับเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณ 10 โมงได้ขึ้นไปแกะสลักตรงซุ้มประตูวัดพร้อมกับช่างอีก2คน ซุ้มประตูวัดสูง 20 เมตร ในระหว่างการก่อสร้างสภาพอากาศขณะนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มในขณะกำลังต่อสายไฟอยู่เพื่อนำปลั๊กขึ้นไปแกะสลักตรงซุ้มประตูวัด ระหว่างทำงานได้เกิดฟ้าผ่าลงมากลางยอดซุ้มประตูวัดทำให้เกิดกระแสไฟไหลมาตามสายไฟมาหยุดตรงปลั๊กทำให้ปลั๊กระเบิดเสียงดังสนั่นเลยนะครับ ร่างของหลวงพี่และช่างสองคนก็กระเด็นสลบลงไป พอได้สติก็ค่อยตรวจสอบดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตรวจสอบใต้รักแร้ก็มีรอยแผลไหม้ที่โดนฝาผ่ารวมไปถึง